ผู้ช่วยศาสตราจารย์พรยศ ฉัตรธารากุลนะครับ จาก มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับ วันนี้ในโครงการเนี่ยผมก็มาช่วยดูในเรื่องของ การออกแบบการสร้างนวัตกรรมต่างๆโดยที่ทางเราเนี่ยก็ นำเรื่องของการวิจัย นำเนื้อหาหรือหลักการเรื่องของการออกแบบโดยมีมนุษย์เป็นศูนย์กลางหรือว่า Human Centered Design เนี่ย มาช่วยผู้ประกอบการ ในการให้แนวทางในการออกแบบหรือพัฒนานวัตกรรมเพื่อผู้สูงอายุเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยผู้ประกอบการที่มาในงานนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเกือบทุกท่านเนี่ยก็จะมีผลิตภัณฑ์หรือมีสินค้ามีบริการอยู่แล้ว โดยความมุ่งหวังส่วนตัวเนี่ยหลังจากที่คุยกับทีมงานแล้วก็ทางกรมเนี่ยผมคิดว่าโดยตัวผมเองเนี่ยเราอาจจะอยาก ที่จะสอดแทรกเนื้อหาในเรื่องของการสังเกตหรือการทำวิจัยขนาดเล็กขนาดย่อยๆเนี่ย ในการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้สูงอายุหรือคนทั่วไปว่าเอ๊ะเวลาที่เราจะดู ผู้สูงอายุคนหนึ่งเจอเขาในห้างในร้านค้าหรือที่บ้านเราเองเนี่ยมีวิธีสังเกตยังไง วิธีจับพฤติกรรมหรือจับประเด็น เล็กๆน้อยๆเนี่ยเพื่อที่มาใช้ในการออกแบบยังไง นอกเหนือจากที่เราจะไปมองแต่ผลิตภัณฑ์คู่แข่งหรือผลิตภัณฑ์ต่างประเทศลองมาคิดถึงคนผู้สูงอายุในบ้านเราคิดถึงคนทั่วไปในบ้านเราว่า เขามีทิศทางการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผมว่าง่ายๆเราดูพฤติกรรมคนในบ้านเราออกเราก็ค่อยๆขยายไปสังคมเราดูพฤติกรรมเพื่อนๆเราออกเราก็ค่อยๆขยายไปสังคมเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องยากมากเพียงแต่มันต้องสังเกตและอดทนกับมัน